สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเลือกใช้แบตเตอรี่นะครับสำหรับงานโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ แบบเติมน้ำนะครับ นี่ก็ราคาอยู่ที่ 700 บาทนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ใช้ส่วนลดแล้วได้ส่วนลดแล้วผมเหลืออยู่ที่ 600 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น 12 โวลต์ 11 แอมป์นะครับ ผมจะใช้กับปั๊มออกซิเจนนะครับ ไว้เปิดกลางคืนนะครับ ในช่วงกลางวันผมก็จะใช้ต่อตรงจากแผงนะครับ สำหรับการเลือกใช้ก็ เลือกใช้เหมาะสมกับขนาดของแผงโซล่าเซลล์นะครับ กับ charger นะครับ หากแผงโซล่าเซลล์ที่ว่ามีกำลังผลิตไฟแอมป์สูงนะครับเราก็ ควรจะเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีแอมป์สูงๆด้วยนะครับ นี่นะครับแอมป์นะครับ 11 แอมป์นะครับ ถ้าเรา ชาร์จที่แอมป์เยอะๆนะครับ แล้วแบตเตอรี่แอมป์น้อยอย่างนี้นะครับถึง 11 แอมป์แล้ว เราชาร์จที่ 10 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้บวมเลยนะครับ เราก็ควรจะใช้แอมป์สูงนะครับ โดยทั่วไปก็ถ้าเป็นชุดนอนนาก็แนะนำนะครับ ให้เริ่มที่ 100 แอมป์นะครับ เพราะเราจะใช้สามารถใช้ไฟได้ต่อคืนนะครับ ประมาณ 30-40 แอมป์นะครับ ว่าเราจะใช้ไฟอยู่ที่ 30-40% นะครับ โดยประมาณนะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นะครับ ให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ โดยทั่วไปก็ 3-4 ปีน่าจะได้นะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ไฟเต็มที่หรือว่าเราใช้ไฟจนหมดนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ไม่น่าจะถึงปีนะครับ ถ้าใช้ไฟหมดตลอดนะครับ ไม่น่าจะถึงปีนะครับ แต่ไม่เก็บไฟนะเริ่มจะเสื่อมนะครับ เราก็ควรจะเลือกใช้แบตเตอรี่ให้พอดีนะครับ อันนี้เป็นชนิดน้ำนะครับ แล้วก็มีชนิดแห้งนะครับ แล้วก็ชนิดเจลนะครับ deep cycle แล้วก็ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แต่ว่าจะมีราคาสูงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอากลับมาล้างแล้วก็ฟื้นฟูได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ผมจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ราคาถูกเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบลิเธียมก็ราคาสูงนะครับ แบบเจลก็ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นชุดนอนนาก็แนะนำเป็นใช้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการติดตั้งก็ควรจะห่างจากที่อยู่เหนือนะครับ เพราะว่ามันเป็น กรดนะครับ เป็นสารระเหยนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ